สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับวันนี้นะเราก็ได้มากับ FC ของเรานะครับสองท่านนะครับนี่นะฮะน้อง คนแรกนะครับน้องลูฟี่นะแล้วก็คนที่สองนะครับน้องพอสนะเดี๋ยวเราจะไปลงดันกันนะครับแล้วเราจะมาอัปเดตด้วยนะว่าเราทั้ง3คนเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผมเอาละก่อนอื่นเลยนะตอนนี้นะครับใครมา add อะไรเยอะแยะเดี๋ยวพี่จิ๊บจะลองโชว์ตัว unit ใหม่ของเรานะครับปรเมศใครวะเนี่ย ขอนะครับขอซื้อก่อนนะ shield cameraman นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์นะครับโชว์ตัว shield cameraman นะน้องๆจะต้องตกใจทุกคนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะน้องๆนะโอเคน้องๆตอนนี้เราก็ได้ shield cameraman มาแล้วว่าเดี๋ยวขอดูนะครับ เอาละพร้อมยังฮะพร้อมยัง พร้อมยังครับพร้อมยังครับตอนนี้นะเดี๋ยวพี่จิ๊บขอจัดทีมของพี่จิ๊บนิดนึงนะครับ Base Equipment นะ ใส่มาเลยเฮ้ย titan cameraman อะไรล่ะตัวนี้ใส่นะครับ Science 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 TV Man เอาอีตัวนี้มาทำไมเนี่ยอันนี้ดีกว่า โอเคประมาณนี้ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ป่ะ พร้อมไปด่านไหนครับ นำเลย ไปเลยครับมา เลยครับสามทหารเสือน้องๆตอนนี้มาเลยครับ โอเค ฮึบด่านไหนเอ่ย มาเข้ามา มาเลยครับด่านที่สวยงามน้องๆเฮ้ยเบอร์เลยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันออกมาเลยเหรอเดี๋ยว ดู FC ของเราครับ ปล่อยไก่นะแควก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  แป๊บ โอเคมี คนใส่ตังค์ไว้แล้วแหละนะ ถ้าไว้ตรงนี้ คิดว่าไว้ตรงนี้ น่าจะดี ฮึบ มา ปักปัก ปัก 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 โอ้ รำคาญเสียงไก่ นี่เนี่ยขาวนี้แหละของจริง นี่ไง นี่ไง ป๊อก ป๊อกนี่ป๊อกนี่ shield cameraman ตกลงมันเก่งปะวะ น้องๆ เหมือนมันโจมตีเบาๆนะ นี่ เดี๋ยวจะอัพตัวเดียวให้มันเก่งไปเลยนะนี่ไง อ๋อพี่ได้ตัวแดงจากผมแล้วดีใจไหมครับเนี่ย <laughs> ดีใจสุดๆน้องเขาบอกให้พี่จิ๊บวางตัวนี่นะ อัปเกรดใช่ไหม อัปเกรด Cameraman เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ลงไปเลยนะ อัปเกรด Titan Camera นะครับ จริงน่าจะวางไว้แถวนี้นะ น่าจะเป็นจุดที่ดี วางไว้ตรงนี้ฮะ มันครอบคลุมนะ นี่ฮะวางแล้วครับ เชื่อนะพี่ชายไอ้น้องชาย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอะไรดีๆฮะระยะมันไกลอยู่นะ แวบ นี่คือผู้มีพระคุณนะครับให้เรามาแล้วเราก็ ต้องทดแทนบุญคุณนะ <laughs> มา อัพตัวนี้ให้เก่งเลยครับอัพตัวนี้ให้เก่งไปเลยนะ รออัพให้ตันเลยเอาอะไรมาตันก่อน น้องพอสนนนนนะเฮ้ ว่าแต่ว่าลูฟี่ทำไมเงียบจังลูฟี่นี่คือเงียบมากนะ ฮะ ลูฟี่หลับเหรอ <laughs> ลูฟี่เนี่ยครับ FC ของเราอีกหนึ่งท่านนะน่าจะหลับไปแล้วนะนี่นะโอ้โหนี่นะยิงมันแล้วครับ ปับปับ ลูฟี่น่าจะหลับไปแล้วเว้ย ลูฟี่อย่าทำอย่างนั้นนะ <laughs> ลูฟี่ก็คือกระลอกไงครับ แต่สบายครับสบาย ชิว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  นั่นแน่ ผมชนะหลายรอบแล้วนะด่านในเฮ่บอกเลยโอเคจริงๆเราก็อ่อนให้นี่ครับเราก็มาเล่นกับ FC นะน้องๆนะ จะมาดูฝีมือ FC ของเรานี่ครับว่าเก่งจริงหรือเปล่านะหรือขี้โม้นี่ครับแต่ละคนก็คือเก่งจริงๆนะเนี่ย โอ้โหดูดิ เก็บสบายฮะ 3,400 4,400แล้วอ่ะ มาอีกฮะ max แล้วนะตัวนี้ก็คือ shield camera ก็คือ max นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโล่แบบ สีฟ้านะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นชุดทหารแล้วก็เป็นโล่สีฟ้านะครับ นี่ฮะเขาสามารถยิงพลังนี่ครับปึ๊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 บ แรงอยู่นะน้องๆนี่ฮะจิ้ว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 ทีละ5,000 5,000ว่ะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ จิ้ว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 ทีละ5,000นะ อือหืออือหืออือหือมาดิให้พวก เอาหมดรัศมีค่ะละ เอายิงเข้าไป โอ้ไอ้ toxic สกู toxic สกู หมอนี่มันไม่ธรรมดา toxic เดี๋ยวเราจะกลับไปอัปเกรด Titan Cameraman แล้วกันนะ อีกนิดเดียวเท่านั้นพวก โอ้โห ไอหมอนี่ไม่ธรรมดาเว้ย แกอย่าดูถูกกองกำลังของพวก FC ของข้า FC ของข้าไม่ได้อ่อนเว้ย มาเลยเฮ้ย Jetpack Mutant Toilet นะ โอ้โห แต่ละคนคือหลับแล้วนะ อันนี้ก็คือ ลูฟี่นะครับ ลูฟี่ที่เป็นกระรอกนี่น่าจะหลับไปแล้วนะครับ ลูฟี่นี่น่าจะหลับแล้วนะครับ นะ ลูฟี่นี่น่าจะหลับไปแล้วครับ นี่ฮะ auto skip ไปแล้วนะ ตอนนี้เข้ามาแล้วครับ มันยังอ่อนอยู่ เขาบอกมันยังอ่อนอยู่ ยัง น้องลูฟี่บอกยังหลับยังไม่หลับฮะ ตอนนี้นะ ยังสบายครับ ยังหายใจได้สะดวก โอเค ตอนนี้ข้างหน้าเราใช้วางกับดักนะครับ ด้วยไททันอัปเกรด Titan Cinemaman นะ ดูนะ ยิงแบบไม่ให้ขยับ พอหลุดจากอัปเกรด Titan Cameraman ก็มาเจอกับ อัปเกรด Titan Cameraman นะเมื่อกี้ Cinema Man พูดผิด นี่ครับ แล้วก็มาเจอดงเป็ดไก่ตรงนี้นะ <laughs> ดงเป็ดไก่ นี่ครับ ดงเป็ดไก่ของลูฟี่นะโอ้ลูฟี่เขายังไม่นอนนะครับ นี่นะครับ น้องลูฟี่นะครับ อันนี้ก็คือน้องพอสไปไหนแล้ววะ น้องพอสแอบไปหลับหรือเปล่า ตอนนี้โอ้โหไปนั่งสังเกตการณ์อยู่ข้างหน้าครับ ตอนนี้ โอ้โห มันมาก ยิงกันใหญ่ฮะตอนนี้ ยิงกันใหญ่ใส่กันเปรี้ยงป้างนี่เหี้ยอัปเกรด Max Level ไปแล้วฮะตอนนี้ สุดแล้วนะ ของ PJIB GAMER นี่ครับ อัปเกรด Titan Cinemaman วงของเขายิงไปถึงหน้าปากประตูฮะ เยี่ยมยอดจริง เดี๋ยวเราจะ ใส่ นี่เข้าไปด้วยนะ เราก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ครับ ป้อมปราการของเรานี่ป้อมปราการ อัปเกรดไปครับ Scientist TV Man นะ อัปเกรดไป อัปเกรดไป โอเค ป้อมตอนนี้เลือด 25,000 มาเข้ามาพวก เดี๋ยวแกจะได้เจอกำแพงยักษ์แห่งออส อย่างเท่ว่ะใครผ่านเข้ามา ให้มันผ่านเข้ามา เจอกับ กำแพงยักษ์แห่งออส กำแพงยักษ์แห่งออส กันมันไว้ เฮ้อ อีเพนเลย กำแพงของข้าทำไมมันพังง่ายอย่างนี้ โอ้โห เอ้าแล้วมีใครหนีไปหลับครับ มีคนหนีไปหลับหรือเปล่า โอ้โหตอนนี้ครับ ทุกคนนะครับน่าจะหลับไปแล้วหรือเปล่านะ โอ้โหน้องพอชก็นิ่งไปแล้วครับ น้องพอชเหมือนจะแน่นิ่งไปแล้วนะตอนนี้นะครับ อาการไม่ค่อยดีครับ และอีกคนหนึ่งที่หลับไปแล้วครับบอกเลยนะ นี่ครับลูฟี่นะครับ สองคนนี้นะครับต้องให้พี่จิ๊บแบกแล้วนะตอนนี้นะ บอกตรงๆนะครับว่า สองคนนี้หลับไปแล้วครับเอ้ายังไม่หลับใครตอบมา ผมเกือบละโอเคครับ น้องพอสนะครับกำลังจะหลับนะ และน้องลูฟี่นะครับพี่จิ๊บขอประจานนิดนึงนะดูหน้ากันไว้นะครับ <laughs> ดูหน้ากันไว้นะครับ เจ้าตุ่นมุดดินของเรานะครับเขามีเงินอยู่ 31,000 นะครับเขาไม่ตอบด้วยนะตอนนี้นะ นี่ครับ เอาละครับ พี่ง่วงแต่พี่อยากชนะครับนี่ มันเสียศักดิ์ศรีเว้ย โอ้โหทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมานอนหลับกลางคลิปพี่จิ๊บเกมเมอร์ได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ตายแล้วครับ มาหลับกลางคลิปพี่จิ๊บเกมเมอร์นะโอ้โหตายแล้ว โอ้โหตายเลยครับอับอายครับรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะครับ บุคคลคนนี้ครับ บุคคลคนนี้ครับโอ้ยเดี๋ยวค้างไอเวนเดี๋ยว นี่ฮะ บุคคลท่านนี้ครับผมมาหลับในคลิปของพี่จิ๊บเกมเมอร์นะโอ้ อับอายนะครับตัวนี้ แล้วมันแหลกเลยนะไอ้หนู เฮ้ยใจเย็น คุยกับเพื่อนครับและเขาก็กลับมาครับผม ตอนนี้ครับลูฟี่เขากลับมาครับ เอาเลยครับลูฟี่มาพอดออกครับโอ้โหแต่ละคนโยนเกมชัดๆครับงานเข้าแล้วว่ะ เฮ้ย โยนเกมใส่ครับโอ้โหตายแล้ว โอ้โหโดนน้องนะครับ ทิ้งไปแล้วนะ หันมาพร้อมกันครับ นี่โอ้โหดูครับ FC ของเรากลางดงมรณะว่ะ สุดยอดจริงๆแต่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  แต่โอเค เราจะเก็บพวกนี้สำเร็จ
A few moments later.
และแล้วแกเสร็จฉันไอ้บอสไก่ไอ้เวน ตายใส่บอสไก่กุ๊กกุ๊กเลือด12 ล้านแกไม่มีทางผ่านดงของพวกข้าไปได้โอเค สุดยอดในที่สุด กองกำลังแก๊ง หมีแพนด้าของเราครับชนะไปด้วยเวลา1 ชั่วโมงยังไม่ถึง1 ชั่วโมง54 นาที 9 วินาทีครับผมสุดยอดจริงๆโอ้โห Thanksgiving ครับขอบคุณน้องๆ FC ทุกท่านนะครับผม โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอเคสำเร็จเสร็จ สำเร็จแล้วนะครับ ชัยชนะเป็นของพวกเราครับตัวนี้ โอ้โห และแล้วครับก็ได้จบลงไปครับผมน้องๆครับ สำหรับคลิปการเล่นกับน้องๆ FC นะครับซึ่งแต่ละคนก็มีทีเด็ดของแต่ละคนครับบางคนก็มาหลับในคลิปของพี่จิ๊บบ้างนะครับบางคนก็หลุดโชว์บ้างอะไรบ้างครับถือว่าเป็นสีสันนะ วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องพอสนะแล้วก็ใครวะเนี่ยเข้ามาทำเพื่อเลย <laughs> แล้วก็น้องลูฟี่นะครับผมโอ้โหมันคุมไม่ได้จริงๆนะเรื่องแบบนี้โอ้ยสุดยอดกันเก่งกันโคตรๆเลยนะครับและ มันอัดกันประมาณตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับน้องๆก็ทนไม่ไหวครับแล้วก็ งีบหลับไปนะพี่จิ๊บเข้าใจนะครับมาเทรดอีกเอา อะไรของเธอเนี่ยฮะ ผมซิ่งขอบใจมาก นี่เลยครับ ความโชคดีนะครับสำหรับ FC ของเรานะครับที่ ได้มาช่วยเรานะครับในวันนี้นะพี่จิ๊บขอขอบพระคุณมากนะครับและขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะสำหรับ FC ที่อยากเข้ามาโชว์ความเก่งความหล่อความเท่นะครับก็เชิญได้นะครับช่อง PJIB GAMER ยินดีต้อนรับเสมอนะครับและคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับก่อนที่ฟ้าจะรุ่งสางตะวันจะฉายออกมาครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณน้องพอสและน้องลูฟี่ทั้งสองคนมากครับบ๊ายบายครับ สวัสดีไซโยนาระไอ้หนู เจอกันคลิปหน้า สวัสดีฮะ